สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ อ่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่จะเข้ากาชาตู้ต่อไป ตัวละครของอีเวนต์ปีใหม่คนสุดท้ายของปีนี้
素晴らしい一年を、主様と共に。
"คกโคโระ New Year ครับ ตัวละคร สาม ดาว แล้วก็แน่นอนเป็นตัว limit ด้วยนะ อ่ะส่วนกองอวยของเปโกะ อันนี้ก็รอปีหน้ากันแล้วกันเนาะ เปโกะ New Year ปีนี้ยังไม่มา อ่า แต่ว่าซึซึเมะมาแทนนะ อืม อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องครับ ขอบ่นหน่อยกันแล้วกัน คือของเซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะ ทุกๆกิจกรรมปีใหม่อ่ะ จะมีให้สุ่มโอมิคุจิด้วยครับ อ่า เหมือนคล้ายๆกับเสี่ยงเซียมซีอ่ะ ว่าดวงดีหรือเปล่า อืม แต่ว่าของเซิร์ฟไทยครับ ผ่านกิจกรรมปีใหม่มาสองปีแล้วนะ ยังไม่เห็นมีสุ่มโอมิคุจิสักที อดได้เพชรฟรีเลย อ่ะ ส่วนตู้นี้ครับ ตู้ของคกปีใหม่จะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะ เข้าต่อจากตู้ rerun ของยุยปีใหม่กับฮิโยริเนาะ อ่ะ มาดูกันที่ตัวของ Kokoro ครับ สำหรับร่างนี้ชุดปีใหม่ คกของเราก็ได้มาเป็นตัวแท้งแถวหน้าสักทีนะ หลังจากสองเวอร์ชันที่ผ่านมายืนอยู่แถวกลางตลอดเลย อ่ะ ตำแหน่งยืนครับ ก็จะเป็นตามตารางนี้เลย คกปีใหม่ จะยืนอยู่ระหว่างตัวของ ลูกะ แล้วก็โนโซมิเนาะ อ่า แต่ว่า ยืนอยู่ข้างหลังของคาโอริเหมือนเดิม <laughs> โอเค ถ้างั้นมาดูที่สกิลกันเลย เริ่มจาก ยู บี New Year Bites สกิลนี้ครับ ที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คกจะฮิวเลือดให้กับตัวเอง สามพันสามร้อยหกสิบ หน่วย อ่า ฮิวเลือดแบบ regen ให้กับทุกคนในปาร์ตี้ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ต่อวิ แล้วก็จะ buff พลังโจมตีกายภาพให้กับทุกคนอีก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หน่วย อ่ะ ก็คือเป็นสกิลที่ regen หมู่ให้กับเพื่อนได้ครับ แล้วก็ buff หมู่ให้กับเพื่อนได้ด้วย ส่วนระยะเวลาครับ การ regen เลือดจะอยู่ได้นาน สิบ วินะ อ่า แล้วก็ buff พลังโจมตีกายภาพ อันนี้จะอยู่ได้นานถึง สิบแปด วิเลย ต่อไป สกิลที่หนึ่ง Spirit Wall สกิลนี้คกจะกาง barrier ดูดซับ damage ทั้งแบบเวทมนต์แล้วก็กายภาพ โดยที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จะดูดซับ damage ได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วย อ่ะ อยู่ได้นาน สิบสอง วิ แล้วก็สกิลนี้จะมีความสามารถในการ pole vault ได้ด้วย อ่ะ ก็คือจะเหมือนกับคูกะร่างแรกเลยครับ สามารถดึงมอนให้มาตีตัวเองได้ ต่อไปสกิลที่สอง Blessing Spirit สกิลนี้คกจะ buff พลังโจมตีกายภาพให้กับตัวละครหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุด โดยที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ จะ buff โจมตีได้ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หน่วย โอกาสติด critical กายภาพ หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็ buff critical กายภาพแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าดูจากแค่ตัวเลขอะ buff หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นี่ถือว่าค่อนข้างเบานะ เพราะว่าเป็น buff เป้าเดี่ยวเนาะ อ่า ถ้าเทียบกับสกิล buff ของคริสต์มาสจิกาอันนั้นจะแรงกว่า ถ้าใครจำได้คือ buff ได้ประมาณ ห้าพัน เลยนะ แล้วก็มี buff critical rate หนึ่งร้อย เหมือนกันด้วย แต่ถึงตัวเลขของ buff อะคกจะเบากว่า แต่ว่าของโคกครับจะมี buff critical damage มาทดแทน ซึ่งแรงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าติดคีนะ เอ่อ ตัวของโคกร่างเนี้ยน่าจะเป็นคนแรกเลยมั้งที่ได้ความสามารถ crit damage มา ใช่หรือเปล่า อืม น่าจะใช่ อ่ะ ส่วนระยะเวลาของ buff ครับ ก็จะอยู่ได้นาน สิบสอง วินะ ทุก buff เลย อ่ะ ต่อไปมาดู pattern ของการใช้สกิลครับ จุดเด่นของโคกร่างนี้เลย คือจะใช้สกิลที่สองอ่ะ
守りを固めます。
buff ให้กับเพื่อนเป็น move แรก เหมือนกับตัวของคริสต์มาสจิกะเลยครับ ทำให้สามารถใช้เล่น combo อ่ะในทีมบุกเร็วของ arena ได้นะ ยิ่ง buff เนี้ยบวก critical damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก แล้ว ยู บี ของลีโน่อ่ะก็ยิงคี สามจุดห้า เท่าด้วยใช่ไหม แล้วก็อาจจะต่อด้วยสกิลที่หนึ่งนะ กาง barrier ดูดซับให้กับตัวของโคกเอง โพวอล์กดึงบอลให้มาตีตัวเอง
守りを固めます。
ส่วนรูปของสกิล อ่า
これで。
สำหรับคกปีใหม่ก็ถือว่าดีกว่ามาตรฐานทั่วไปอยู่นิดหน่อยนะ
まとめて。
คือแบบมาตรฐานอะจะเป็นแบบนี้ วนกันอยู่ ห้า ครั้ง ใช้สกิลหนึ่งกับสกิลสองได้อย่างละหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีการโจมตีธรรมดาอีก สาม ครั้งเนาะ
素晴らしい光よ。舞い散れ。
แต่สำหรับโคกครับผมอ่าได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ
勝利を照らします。
ขอแค่ใช้สกิลที่หนึ่งอะ buff ให้กับเพื่อนได้ move แรก อืม แค่นี้ผมว่าก็เก่งแล้วนะ อ่ะ มาต่อที่เหลือกัน เซนโยของคกปีใหม่ ค่า stat เริ่มต้นจะมี เอช พี สามสิบ หน่วย พลังป้องกันกายภาพ เก้า หน่วย ป้องกันเวท สิบ หน่วย แล้วก็ค่าอัตราการฟื้นฟู ที พี อีก หนึ่ง หน่วย ส่วนความสามารถของสกิลที่เปลี่ยนไป สกิลที่หนึ่ง Spirit Wall อ่า barrier ดูดซับ damage จะเพิ่มขึ้นจากเดิมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่า เพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันหนึ่งร้อย แล้วก็จะเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามาอีก ก็คือจะ buff พลังโจมตีกายภาพให้กับทุกคนในปาร์ตี้ได้อีก สองพันเก้าสิบสาม อ่ะ ส่วนความสามารถ Pro Walk ดึงมอน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ต่อไปการอัพ rank กับการทำของ สำหรับคกร่างนี้จะมีให้เลือกอยู่หลักๆประมาณ สองสาม choice choice แรกครับก็คือ rank สิบสี่ ถ้าอัพแบบขั้นต่ำอ่ะก็ทำแค่เฉพาะกำไลชิ้นนี้ก็พอนะ อัพไว้สามดาว เอาแค่ค่าลดการใช้ ที พี ส่วนไอเทมชิ้นอื่นอ่ะใครอยากจะทำชิ้นไหนก็แล้วแต่เลยนะ ทำหอกก็ได้ครับ ก็จะทำให้ฮิวแรงขึ้น ส่วน choice ที่สองครับ คือคก rank สิบ rank นี้จะได้ค่า ที พี สูงสุดก็คือ เก้า หน่วย แต่ว่ากับกันอ่าค่า stat ลดการใช้ ที พี อ่ะจะเป็นศูนย์ ส่วน rank สิบสี่ ครับ อาจจะมีค่า ที พี อยู่ที่ หก หน่วย แล้วก็มีลดการใช้ ที พี อยู่ที่ หก หน่วยเหมือนกัน อ่ะก็เลือกเอาเนาะว่าชอบแบบไหน ส่วนการอัพขั้นต่ำของ rank สิบ ครับ จะทำแค่หอกชิ้นเดียวนะ ไกอาแบนดิช อ่ะก็จะได้คกแบบตัวบางที่สุด ส่วนชิ้นอื่นๆ ใครอยากจะเพิ่มเติมชิ้นไหนก็ตามใจชอบเลย แต่ขอบอกไว้ก่อน ส่วนตัวผมไม่เคยใช้คก rank สิบ นะ ก็ไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่า อ่ะใครอยากได้ตัวบางสุดๆก็ลองดูได้ครับ rank นี้ อ่ะเพราะว่าตัวของคกหกดาว ก็มี rank สิบ ใช่ไหม แล้วก็ในอนาคตครับ คก Princess อ่ะ อันนั้นก็ใช้ rank สิบ เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าคกปีใหม่น่าจะใช้ rank สิบ ได้ อืม แต่ว่า rank เนี้ยน่าจะใช้ได้เฉพาะในแคนเท่านั้นหรือเปล่านะ อ่ะ ต่อไปครับ choice ที่สามก็คือการอัพคกขึ้นสุดเลยนะ rank สิบห้า หรือ rank สิบหก ก็ได้ เน้นถึกไว้ก่อน เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะคกร่างนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ถึกเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับตัวแท้งคนอื่นๆอ่ะ อ่า สกิลบวก defense จะมีแค่สกิล อี เอ็กซ์ เท่านั้น แถมยังมีสกิล ดึงมอนให้มาตีตัวเองอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวของคกจะตายง่ายมากๆเลย ส่วนการอัพดาว อ่า อันนี้ก็จะแปรผันไปตามการใช้งานของแต่ละคนเนาะ อ่า ว่าคุณเลือกคก rank ไหน อ่า ส่วนสาย clan ครับ อาจจะทิ้งไว้แค่ สาม ดาวนะ หรือไม่ก็ สี่ ดาว เน้นตัวบางเป็นหลัก ส่วนสายทั่วไป อ่า ที่เลือกเล่นในทุกคอนเทนต์ ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก จะขึ้น ห้า ดาวเลยก็ได้นะ เพราะอย่างที่บอกโคกร่างนี้ไม่ได้ถึกมาก ตายง่ายอยู่ แต่ว่าถ้าใครที่ซีเรียสก็ทิ้งคกไว้แค่ สาม ดาวก่อนก็แล้วกันนะ เราค่อยขึ้น สี่ ดาว หรือว่าขึ้น ห้า ดาว ในกรณีที่คกของเรายืนไม่ไหว ต่อไปการอ่านเนื้อเรื่อง อ่า ของคกปีใหม่ อันนี้สามารถอ่านได้เลยนะ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมานะ ทำให้ regen ได้แรงขึ้น เนาะ แล้วก็เอาค่า stat เนี่ยไปบวกให้กับคกหกดาว แล้วก็คก Princess ในอนาคตได้ด้วย โอเค ถ้างั้นก็มาสรุปกันเลยครับ อ่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าคกร่างนี้เป็นร่างที่ผมชอบมากๆ ด้วยความที่เป็นตัวแท้งอ่ะ แล้วมี skill ดึงมอน สามารถ heal ให้กับเพื่อนในทีมได้ แล้วก็มี buff ให้กับคนในทีมได้ด้วย คือนี่แหละแบบอย่างของตัวแท้งที่ผมต้องการ ตัวแท้งที่สามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้ อ่า ไม่เหมือนกับตัวแท้งอย่างพุดดิ้ง พุดดิ้งอ่ะถึกก็จริง แต่ว่าทำอะไรอย่างอื่นให้กับทีมไม่ได้เลยนะ ถึกอยู่แค่คนเดียว heal ก็ heal ให้แค่ตัวเอง อ่า หรือว่าจะเป็นตัวของคูกะครับ คูกะอ่าถึงจะมี skill ดึงมอนช่วยทีมได้เหมือนกับโคก แต่ว่าที่เหลือก็คล้ายกับพุดดิ้งเลย ก็คือถึกอยู่คนเดียวนะ ฮิวก็ฮิวให้แค่ตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในฐานะตัวแท้งอ่ะ ผมก็เลยชอบคกร่างนี้มากๆเลย แต่ว่า ถ้าจะให้วิเคราะห์ตามการใช้งานจริงอ่ะ คกร่างนี้เป็นตัวที่อ่าไม่ค่อยได้หยิบมาใช้อย่างที่คิดนะ โดยเฉพาะใน clan ด้วยความที่เป็นตัวแท้งนั่นแหละ อ่ะ อย่างที่เรารู้กันครับ ใน clan อ่ะ ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่นิยมใส่ตัวแท้งกัน อ่า เอาพวกตัวทำ damage อ่ะ มายืนอยู่หน้าสุด จะทำ damage ได้โหดกว่าเนาะ ซึ่ง อ่ะ มันก็เคยมีตัวอย่างให้เห็นกันมาละ อ่ะผมขอยกตัวอย่างในปีที่ผ่านมาครับ ตัวของฮิโยริปีใหม่ คือจริงๆฮิโยริปีใหม่อ่ะเป็นตัวที่เก่งพอๆกับคาโอริเลยนะ อ่ะเป็นตัวที่ใช้สนับเหมือนกัน มีค่า ที พี สูงเท่ากันก็คือ สี่สิบหก หน่วยอ่ะลดการใช้ ที พี สิบห้า หน่วย แต่ว่าด้วยความที่ตำแหน่งยืนอ่ะต่างกัน คาโอริที่ยืนอยู่หน้าสุดครับ เอามาแทงหน้าสุดอ่ะคอยรับ damage แล้วก็ spam ยู บี กลับไป คือมันทำ damage ได้ดีกว่าเยอะมากๆเลยไง บวกกับคาโอริอ่ะได้เซนโยครับ พลังโจมตีกับค่า critical เพิ่มขึ้น skill ที่หนึ่งความแรงก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สองจุดสาม อีก แล้วก็ในช่วงนั้นอ่ะชิโนบุร่างแรกก็ได้เซนโยในเวลาที่ไล่เลี่ยกันด้วย คือชิโนบุร่างแรกอ่ะเป็นตัวที่พอได้เซนโยมา buff ได้โหดมากครับนะแถมลดเกราะได้ดีกว่าด้วย เพิ่ม ที พี ทำให้ใช้ ยู บี ได้เร็วขึ้นด้วย ก็เลยทำให้ฮิโยริปีใหม่อ่ะในปีที่ผ่านมากลายเป็นตัวที่ไม่ค่อยจะได้หยิบมาใช้เลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวของคกปีใหม่ก็เหตุผลเดียวกันเลย คือถ้าเป็นไปได้อ่ะปกติเราจะไม่ใส่ตัวแท้งกัน ถึงคกจะเป็นตัวที่ฮิวได้ buff ให้กับเพื่อนได้ แต่ก็อย่างว่าถ้าจะให้พูดถึงตัว buff ตัวฮิวก็ยังมีอ่าพี่สาววาเลนไทน์อยู่นะ ตัวนี้ทั้งฮิวได้ gen ที พี ให้กับเพื่อนได้ มี buff เพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม crit rate เพิ่มค่า stat ที พี ได้ด้วย แถมยังยืนอยู่ข้างหลังพวกตัวทำ damage อีก แล้วก็อีกไม่กี่วันที่จะถึงเนี่ยอ่าพี่สาววาเลนไทน์ก็กำลังจะได้เซนโยอีก อืม เออ หรืออีกหนึ่งตัวครับ เราก็ยังมีคกหกดาวอยู่นะ ตัวเนี้ยสามารถฮิวได้ใช่ไหม buff ได้เหมือนกัน เร่ง speed ได้ อ่า buff ค่า stat ที พี ให้กับทีมได้ เห็นปะคือเราก็ยังมีตัวเลือกของตัว support ให้เลือกอีกเยอะเลย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือคกร่างนี้การ buff เป็น buff แบบให้กับทีมกายภาพเท่านั้นนะ ทั้ง buff พลังโจมตีกับ buff critical damage อะทำให้คกร่างนี้อ่าใช้เล่นกับทีมสายเวทได้ไม่เต็มที่อ่ะอืมยิ่งช่วงนี้แคลปีใหม่ก็มาแรงด้วยใช่ไหมการใช้งานของทีมกายภาพก็ลดลง แถมตัวแท้งอย่างจุนหรือว่าลูกะก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ แต่ก็อย่างว่านะ กับบอสบางตัวคกปีใหม่ก็สำคัญจริงๆ อ่ะ อย่างบอสในคลิปนี้ครับ คือถ้าไม่มีตัวแท้งที่มี skill ดึงมอนน่ะ จะสู้ยากมากๆครับ เพราะว่าบอสตีโคตรแรง ตีกระจาย แล้วก็มี skill สูบ ที พี ด้วย คือถ้าไม่มีคนดึงเนี่ย น่าจะแตกทั้งทีมได้เลย เพราะฉะนั้นครับ การประเมินตัวของคกปีใหม่ จะให้ถึงขั้นที่เรียกว่าของมันต้องมีหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลย แต่สำหรับผมอ่ะ ผมให้ว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะดีมาก คือคกอ่ะ ไม่ใช่ตัวที่ได้หยิบมาใช้บ่อยขนาดนั้น อ่า บางช่วงอ่ะ ก็ได้หยิบมาใช้แหละ อ่า แต่ว่าบางช่วงครับ ก็จะหายไปนานเลยเหมือนกัน สำหรับผู้เล่นที่จริงจังมากๆ ยังไงก็น่าจะต้องมีแหละ หรือเปล่า คือผมว่าผู้เล่นที่จริงจังอ่ะ แทบน่าจะต้องมีทุกตัวเลยมั้ง อ่า ตัวนั้นก็ดี ตัวนี้ก็ดี ถึงจะไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆ แต่ว่าในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆอ่ะ ก็ต้องมี หรือเปล่า อ่ะ สลับสายอื่นๆครับ อย่างเช่นผู้เล่นทั่วไป อ่ะ ที่ยังมีตัวละครไม่เยอะ แล้วก็ยังไม่ค่อยเก่ง คกปีใหม่อ่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทงที่เก่งมากๆเลยนะ สามารถใช้ลงด่านธรรมดา ลงบอสกิจกรรม หรือว่าลงหอคอยลูน่า ใช้ได้ดีหมดเลย อ่ะ สาย arena ก็เก่งเหมือนกันครับ อย่างที่บอกคกล่างเนี้ยใช้ skill ที่สอง อ่า buff โจมตีเป็น skill แรกเนาะ สามารถใช้เล่นในทีมบุกก็โหดเหมือนกัน อย่างทีมเนี้ย อ่ะ ผมให้ยูคารินะ gen ที พี ให้กับฮิโยริครับ บวกกับมีคก buff ให้อีกนะ โคตรแรงเลย แต่ว่า อ่า ในตอนเนี้ยฮิโยริหกดาวยังไม่เข้าเนาะ ก็ใช้เล่นกับริโนะไปก่อนก็แล้วกัน อ่ะ แล้วก็สลับเซิร์ฟไทยก็ต้องมีตัวของยูนิเซนไปด้วยเนาะ อ่ะ เพราะว่าของเซิร์ฟไทยยูคาริ gen ที พี ครั้งเดียวยังไม่เต็มอ่ะ ผมทำสรุปตารางความน่าเปิดของกาชาในช่วงที่ผ่านมามาให้ดูนะ อันดับที่หนึ่งแน่นอนตัวของแคลปีใหม่ครับ สุดยอดตัวทำ damage ที่ของมันต้องมีเลยจริงๆนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นระดับไหนก็ตาม เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา อ่า แคลอยู่ในตู้ของ Princess Fate ใช่ไหม เราก็มีโอกาสเปิดได้ทั้งเนเนกะ มุยมิ คริสติน่า แถม rate สามดาวออกสองเท่าด้วยเนาะ ผมว่ายังไงทุกคนก็เปิดอะ ต่อไปอันดับที่สองครับ คริสต์มาสจิกะ ตัวนี้คือตัววัดผลอันดับของ clan คุณเลยนะ เดือนไหนที่สามารถลำจิกะได้ แล้วคุณไม่ยอมเล่นจิกะ รับรองว่าคะแนนหายแน่นอน อ่ะ ส่วนใน arena จิกะคือตัว buff พลังโจมตีที่แรงที่สุดที่ใช้ skill ออกมาใน move แรก สามารถใช้เล่นทีมบุกได้ดีมากๆ ส่วนอันดับที่สามครับ ยุยปีใหม่ อ่ะ อันเนี้ยผมได้อธิบายเหตุผลแบบละเอียดไปแล้วเนาะในคลิปของรีวิวยุยปีใหม่ว่า จำเป็นต้องมีหรือเปล่าในปีนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปหาดูกันได้นะ ต่อไปอันดับที่สี่ฮิโยริปีใหม่ ตัวเนี้ยตอนแรกผมกะว่าจะทำคลิปเหมือนกับยุยปีใหม่เลย แต่ว่าไม่น่าจะทันละ ก็เลยขอมาอธิบายในนี้ก็แล้วกัน ฮิโยริปีใหม่เป็นตัวที่อามีความคล้ายกับคริสต์มาสคริสติน่าอยู่เหมือนกัน ก็คือเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงมากๆ แล้วก็จะมี buff ให้กับทีมได้เหมือนกัน จุดเด่นของคริสติน่าก็คืออาโบนัสค่า ที พี สามหน่วยที่ให้กับร่างแรกใช่ไหมแล้วก็จะมี buff ค่า Stat ที พี ให้กับทีมได้ถึง สิบ หน่วยครับ แต่ว่า buff ของคริสติน่าจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีเหรียญหรือว่าไม่มีเหรียญ ถ้าไม่มีเหรียญก็จะไม่ได้ buff ค่า Stat ที พี ตรงนี้ หรือว่า skill ที่หนึ่งครับ อันนี้ถ้าไม่มีเหรียญอ่ะจะ buff พลังโจมตีให้กับทีมได้ถึง สามพัน หน่วย แต่ว่าถ้ามีเหรียญครับ buff ของทีมจะลดลงเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้น แต่ว่าจะเอาส่วนที่โดนลดหายไปเนี่ยมา buff ให้กับตัวเองแทนครับ ห้าพันสามร้อย แต่กลับกัน skill ของฮิโยริครับ ตอนที่ได้เซนโย ความแรงของ buff ที่ให้กับทีมอะ เพิ่มจาก เก้าร้อย มาเป็น สามพันหกร้อย แรงขึ้นมา สี่ เท่าเลย คือกลายเป็นตอนเนี้ย buff แบบปาร์ตี้ของฮิโยริคือแรงที่สุดละนะ แรงกว่า buff ของมิมิฮาโลวีนอีก ของมิมิอ่ะยัง buff ได้แค่ สามพันสามร้อย เท่านั้นเอง แถมของฮิโยริครับยังมี buff โอกาสติดคีอีก หกสิบ ด้วย แล้วก็มี buff ให้กับตัวเองอีก หนึ่งพันสามร้อย บวกกับเซนโยที่ บวกอ่า ลดการใช้ ที พี ให้มาอีกอะ่ะ แล้วแต่เดิม ฮิโยริเป็นตัวที่มีค่า ที พี สูงอยู่แล้วไง สายสนับนะ มีค่า critical โคตรเยอะเลย คือ ยู บี ได้ไวมากๆอะ่ะ แถมแรงด้วย แล้วก็ ไอ้ debuff ลดค่า Stat ที พี ของศัตรู ยี่สิบ หน่วยอะ่ะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ debuff อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหมเพราะว่าทำให้บอสใช้ ยู บี ได้ช้าลง เราก็จะได้ ที พี น้อยลงไปตาม แต่ว่าหลังจากนี้ไม่ใช่ละครับ เพราะว่าในเดือนหน้าบอส tier สี่ก็จะเข้าเซิร์ฟไทยแล้วใน Clan Battle ก็จะมีบอสหลายตัวเลยที่เราไม่อยากจะให้มันใช้ ยู บี อ่ะ debuff อันนี้ก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาแล้วนะ เออ ผมลืมไปเลย ยุยปีใหม่อ่ะก็มีความสามารถนี้เหมือนกัน อ่าใช่ไหม skill ที่หนึ่งตอนที่ได้เซนโยอ่ะจะลด ที พี ของเป้าหมายได้ สามสิบ หน่วย ก็เหมือนกันเลยครับ สามารถใช้เล่นกับบอสที่เราไม่อยากจะให้มันใช้ ยู บี ได้ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้ครับทำให้ฮิโยริปีใหม่อยู่ในอันดับที่สี่ ต่อไปมาถึงอันดับที่ห้าครับ ตัวของคกปีใหม่นั่นเอง อ่ะ ตัวของคกปีใหม่เป็นตัวแทงที่เก่งมาก แต่ว่าเอาเข้าจริงๆกับไม่ค่อยได้หยิบมาใช้บ่อยเท่าไหร่ อ่าถึงจะใช้ลงด่านธรรมดาได้ดี ลงบอสกิจกรรมเก่ง อ่าลงหอคอยลูน่าก็เก่ง แต่ถึงจะไม่มีคก ไอคอนเทนต์พวกนี้เราก็ยังสามารถผ่านได้ตามปกตินะ ผมก็เลยให้คกปีใหม่อยู่อันดับห้าก็แล้วกัน คือจะต่างกับสี่คนแรกอะ สี่คนแรกนี่ถ้าไม่มีครับ คุณจะเล่นลำบากกว่าเยอะเลยนะ อย่างคริสต์มาสจิกะเนี่ยที่ไม่มีใครมาแทนได้ หรือยุยปีใหม่ครับที่ในหลายๆสถานการณ์อ่ะก็ไม่สามารถหาคนอื่นมาแทนได้ดีเท่า ต่อไปอันดับที่หก คริสต์มาสคริสติน่า อ่า อันนี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะ หลักๆคือเป็นตัวที่คล้ายกับฮิโยริปีใหม่นั่นแหละนะ เป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงมากๆเหมือนกัน มี buff ให้กับทีม แต่ฮิโยริปีใหม่อ่ะจะเสถียรกว่า ยู บี ได้ไวกว่า ติดคีง่ายกว่า อ่า ในเรื่องของการใช้งานฮิโยริก็เป็นตัวที่ได้หยิบมาใช้บ่อยกว่า แต่ว่าสองคนนี้ก็สามารถเอามาเล่นคู่กันได้นะ ช่วย buff ให้กับทีม แถมตีแรงทั้งคู่ด้วย เอาจริงๆ ถ้าใครจะให้คริสติน่าอยู่อันดับที่ห้าแทนคกปีใหม่ก็ได้มั้ง อ่ะเพราะว่ามีค่า ที พี สามหน่วยให้กับคริสร่างแรกเนาะ แต่ด้วยความที่คกปีใหม่อ่ะสามารถเล่นได้ในทุกคอนเทนต์นะ แล้วก็ไม่ได้ตก meta แล้วหายไปแบบคริสติน่า อืม ถึงจะเป็นตัวที่ไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆ แต่ก็ได้หยิบมาใช้เรื่อยๆ ตามโอกาส นั่นแหละ ต่อไปอันดับที่เจ็ด คริสต์มาสอายาเนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวทำ damage กายภาพเหมือนกันนะ อาจทำ damage ได้แรงสุดๆเลย แต่แลกมาด้วยความเสี่ยง แล้วก็ในฐานะที่เป็นตัว damage แต่ไม่มี buff ให้กับทีม ก็เลย อ่ะ ได้ลงมาอยู่อันดับที่เจ็ดนี่แหละนะ ต่อไปอันดับสุดท้าย อันดับที่แปด อ่า คริสต์มาสอิริยา ตัวนี้จริงๆก็เป็นตัวที่เก่งเหมือนกันเลยนะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้แคลปีใหม่เข้าเซิร์ฟไทยแล้ว โอกาสที่จะได้หยิบอิริยาร่างนี้มาใช้อะก็น้อยลงไปตาม คือจริงๆก็ได้หยิบมาใช้อยู่นะ แค่หยิบมาใช้น้อยแค่นั้นเอง บวกกับอิริยาไม่ใช่ตัว limit นะ แถมทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นให้กับทีมไม่ได้ อ่ะผมก็เลยให้อยู่อันดับสุดท้ายไป อ่ะ ก็แล้วแต่เลยนะว่าใครจะตัดสินใจยังไง จะเลือกเปิดหรือไม่เปิด แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมเปิดนะ เพราะว่าไหนๆก็เปิดแคลปีใหม่มาแล้วอ่ะ ก็ขอเก็บโคกล่างนี้ครับ ให้ครบเซตเลยก็แล้วกัน แถมผมก็ชอบโคกล่างนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ส่วนใครที่เพชรไม่พร้อมจริงๆ แล้วอยากได้ก็อีก ห้า เดือนครับ ตู้ของคกจะรีรันกลับมา แต่ว่าในตู้นั้นจะเป็นตู้หาเลทคู่กับแคลปีใหม่ด้วยนะ สองคน เออ จะว่าไปคกปีใหม่ก็จะเข้าเซิร์ฟไทยแล้วใช่ไหม วันที่หนึ่งมิถุนายน เดี๋ยวผมต้องรีบไปเปิดแมวส้มก่อน <laughs> ยังไม่มีเลยแมวส้ม เออ พอสุดท้ายพอดี ตู้หาเลทจะออกไปเนี่ย กลัวจะได้อยู่ซ้ำ แต่ว่าแมวส้มอะของมันต้องมีไง <laughs> แย่จัง โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย